สวัสดีทุกคนคลิปนี้พาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดผลสว่างเนาะตลาดนี้มมนดูอ่ากงกันข้ามกับสถานีไฟฟา้าผลตองเนาะทุกคนอันนี้จะเป็นตลาดบ้านผลสว่างแต่ว่าขามฝากถามไปวาานั่นจะเป็นสถานีแจ้ไฟฟา้าผลตองเนาะวันนี้จะพาทุกคนมารอเบิ้งบรรยากาศอยู่ภายในตลาดผลตองนี่ว่ามีผู้คนหล่ทั้ใดเนาะเพราะว่ามันนี่ก,ก็เป็นมือที่เอานามือเฮ็ดเวียกมือสุดท้ายของหลายๆคนเพราะว่ามืออื่น เป็นกาสิเป็นมือที่ภาคสดเซยสลหรับวันภาคสงการนั่นเองเนาะหลายหลายคนกับมีเพนจะไปตั้งแข้งด้วยเฮาเองเพื่อนไมนนี้เฮามาเราซื้อเครื่องเกี่ยมที่จะกลับตั้งแข้งเนะพยายามบ้านพยายามพอแม่อยู่ตั้ง,งแข้ง์อะไรว่ามาเราซื้อเครื่องไวก้กอนเกี่ยมจะกลับบ้านเพราะว่ากับตองได้เกี่ยมสเสบียงไวก้กอนเพื่อจะไปกินในช่วงพัก ปีใหม่สงการนะเพราะอยู่บ้านเขามันบ้านนอกก็เลยว่าโบมีตลาดเพราะฉะนั้นเราต้องได้เกี่ยมไปให้มันครบสิ่งที่เอาอยาอยากได้ยังเดเราต้องได้เกี่ยมเนาะข้ามาข้างในจะเห็นว่ามีคนไลยทุกคนบริเวณเที่ยาท่าอยู่ตอนนี้จะเป็นเขตที่ว่าเป็นโซนที่เป็นขายเนยวกินเนาะจะเป็นโซนแนวกินเนาะเมื่อกี้เาได้ไมเาเราซื้อเครื่องไว้แล้วกะ ได้จำนวนหนึ่งแล้วแต่ยังอีกจำนวนหนึ่งที่ยังบ่ครบเนาะให้เมียไปเลาะสื้อค้าอยู่แางด้านในเฮาพอดีเฮาเอาเครื่องมาไว้รถรอบหนึ่งแล้วก็เลยว่าเปิดคลิปมาเล่าทใายอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นนกันนะเพราะให้เรามันคนหลายก็เลยว่าที่โอกาส่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นนกันเนาะตลาดนี้จะรู้สึกว่ามีคนหลายทุกคนปกติก็มีคนหลายอยู่แล้วสำหรับตลาดต,าดตัวนี้จะเป็นตลาดที่อยู่ใจกลางตระมาเขาลองจันทร์นั่นคนก็นใกล้กับ ของหมอเลยฮะซีเตียงนเนาะตลาดนี่เป็นตลาดบ้านพลสว่างอะไรเนาะก็คือซือซ้อซื้อตลาดเลยเป็นตลาดของบ้านพลสว่างมาทางนี้จะเป็นโซนขข่ผักแล้วเน,นาะขข่ผักขไข,ข,ข่หอมไข่เครื่องปรุงต่างๆเนาะไปโซนทางด้านลุมจะเป็นโซนอันขายเสื้อผ้าทางลุมสูทุ่นเนาะท่านนี้จะมีผักมีนอ่อแหลวก็วรวมปลาแดกนำ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเขามาโซนไข่ซีนเนาะไข่ซีนไข่ไก่จะมีข้างในมีครบเลยอยู่ตลาดนี้เมนจะมีครบทุกอย่างอยู่ในตลาดนี้เพราะว่าตาน,นี้เป็นตลาดใหญ่แล้วก็มีทุกคนมาเลาะหลายเนาะเพราะว่ามันอยู่ใจากลางตัวเมืองเลยโอ้ปลาเต้นวนันนี้มีปลาเต้นดีดน้ำใส่กองทุกคน แต่ค่าดีบอซื้อบอลซื้อฮอบหนึ่งแล้วแต่บอสอันนี้บอลสไทยเตอร์เราไปถามกันหนึ่งพวกนี่ทำมาซื้อเมื่อกี้เนาะทุกคนเดี๋ยวสีไล่ให้ทุกคนฝั่งราคาว่ามันขึ้นหรือมันลงเนาะสำหรับพาวอสเมื่อกี้มันบอซื้อไก่จะมีปีกไก่ปีกไก่มันลดทั้งชี้ผันเนาะทั้งปีกทั้งขามัน โลตุ้ง40,000แล้วก็มีข้างในเป็นแบบว่าเป็นหอยไข่ไม่ยังหนะก็โลโล,โลตุง 4, 50, ล้ง45,000ละบวจืจอพอสร้างเอา40,000เนาะตอนนี้ซอกหาคนที่ว่ามาเลาะซื้อเครื่องทาแล้วแต่ยังซอกผ่้เห็นทุกคนมาเบื้องนี้จะเป็นโซนค่ายผากอีกเนาะส่วนทางด้านในนี่จะเป็นอันค่ายชีนแล้วทุกคน จะมีทางชีนหมูชีนงวงเช่นบูตตัวนี้เดี๋ยวเห็นเคนตั้งตัวจะเป็นค่ายชีนงวงแล้วข้างในพม่นจะเป็นบอนค่ายชีนหมูเนาะได้เสียงเลยอ๋อคนกินห่านแล้วทุกคนกเจ้ายงอ่านอันแต่ทุกคนเข็ดเซ็ตเป็นอันอบงัวไปอบโกอันนี้แน,น่ยังนีงอันนี้แมนน่ะส,สั่งซี้ขาลายหมูกิดน้ำมันเต๋าจิ้งกับโลโค่เลยสีนจอก โล่สี่สิบห้าอันนี้โล่สามสิบห้าโอ้ทุกคนตีนจอกตีนจอกสามสิบห้าแต่ว่าฉีดน,นี่เนาะฉีด <1. S 2> นมันสี่สิบห้าทุกคนเพราะว่า <c oughs> มันขึ้นหรือมันลงตามที่มันอ่เออแจ้งการมาเนาะ <c oughs> อันนี้รอบสองทุกคนเป็นรอบสองแล้วที่มาซื้อเอาไว้เอาไปไว้รถที่ประมาณห้าหกล้ล้อันนี้มาอีกมาฮอดกันได้อีกประมาณสามโลแล้ว เคเป็นเครื่องอบแล้วอบงัวเริ่ยังแมนงัวุดเอยค่ะแม่อันนีอย่างแม่นี่ยแล่เาดียวโล่ยังงโลเดี๋ยวจะปลองงบังโล่บง้ังองโลโลเดี๋ยวจะปคนนึงนะะมันคือ่ามันบันนาตี โรซาผพานอันเป็นเครื่องอบเปนเกียมให้เลยเพาะเานะนังอะไรคันในนั่งลายังดีตัวต้มันลังกัีก็มตันีอรูมัน้ในทองขามานี่ ยันนีชิ้นงวโลเขาเดี๋ะแล้่โอ้โลเก้าสิบเดวก่อนชิ้นงอชิ้นสดแล้วม่นโลเก้าสิบแล้วตอนนี้ชิ้นหมูมาซื้อเมื่อกี้เป็นโลสนะี่สิบห้าเนาะบกขึ้นรลงเนาะอันนี้มันอยู่ตลาดบันพลสวานะ่างเนาะดูแถวเราของเราเลยียงหรือว่าแถวคอยไฟฟ้าสีเอาเืลองอกสามโลเดก่อนยงสิสบอลลละ โซนนี้จะเป็นโซนข่าชีนงอทุกคนชีนงอเบิร์ดทั้งหมดเลยเดี๋ยวมา,อ,าอัพเดตให้ทุกคนบังว่าราคาจะขึ้นระดิ่ลงนี่ว่าใช่มือให้ดอวยล่าสามโลไปซื้อมันพลังกับแครอทประมาณหกเกตโล,ล้วแหละอยู่มือนี่ทุกคนเอาไปไวรอบหนึ่งก็ได้นี่ เจ้าเมื่อกี้เราซื้อเครื่องอบแล้ววันนี้เราสีกลับไปซื้ออ่าเครื่องที่เกี่ยวจะไปใส่อบเนาะเมื่อกี้ใส่เครื่องอบมันก็จะมีเครื่องในมีปอดมีหนังมีเออครบครบเครื่องอเลยเนี่ยเครงในเนาะเห็นว่ามีดูกหน่หนอยนึงตลาดนี้ค่นนอนข้างกว้างเลยทุกคนกว้างเลยโซนนี้จะเป็นโซนขายเสื้อผ้าอยู่ทาง มองใจกลางทุกคนเดียวเฮาลอบ,บึงบริเวณนี้ก่อนที่ว่าเฮาจะเข้าไปหางมองโซนขายเสื้อผ้าเดี๋ยวเฮาสิปิดคลิปอยู่มองโซนขายเสื้อผ้ามองใจกลางเลยเนาะ๋ยวชิมอนออมให้ทุกคนบังเลยเห็นมามองมองเที่ยวเห็นมอญคนใส่แผ่นกลางสีฟ้าฮันเป็นเป็นโซนขายเสื้อผ้าเนาะตั้งแต่ฮันขึ้นไปถึงส่วนบริเวณนี้จะเป็นโซนขายชิ้นจะมีชิ้นงัวชิ้นกุ้ยชินหมูเนาะ ตอนนั้นลุมพูนจะมีไข่สีนใกล้เนาะตามมองที่เห่อไทยมมเมื่อกี้ละกลับมาเบางนี่จะเป็นโซนไายผักจะเป็นผักล้วนๆแล้วก็ยิ้มครอบเป็นผัาแคร์ตลาดนะจะมีม้งคไาเครื่องสม่าแล้วก็ไายเครื่อง,อง,รองประดับประดาของปูยิงนะเครื่องตกแต่งต่างๆกันแหละละส่วนแคมมันอีก,กสิเป็นเครื่องสม่าเนาะยังม่ได้ปี้ทุกคน เดี๋ยวเขาจะนีาไปไว,ไว้รถอ,อีกก่อนนะเดี๋ยวทำมาซอ,องหอ่อเราทุกคนตอนนี้เราซื้อก็หนกักแล้วประมาณเอันนี่ประมาณเจ็ดโลปลายแปดโล,ลแล้วนะเนาะเราต้องเอากลับไปใช้รถอีกก่อนวารอาบนี้จะเป็นรอบสองนะเทุกคนซอยนี้จะเป็นซอยขายนั่นเนาะเครื่องปรุงเป็นเครื่องแห้งทานแค่เครื่องแห้งแล้วต่อไปก็เป็นหั่น เป็นหานค่า,า,นายเสื้อผ้าหานค่ายเสื้อผ้าอุ้ยหนักจะย่างเอาไปเดีย๋ยวก่นทางนี้ทางหน้าก็เป็นมองที่เห่าเปิดคลิปเมื่อกี้เดีย๋ยวก่อนจะมีมองอ่าเป็นค่ายมองไม้อยู่ทางด้านหน้าเนะาะเปงนมองไม่ไม่ ไม่แขนเพราะว่าเอาหิวเพียงเดียวเอาเปลี่ยนแขนมาได้ทุกคนเจ้าสีซื้อปนี่มันชนรายจะเป็นประเภสซีนเนาะเพราะยุบนนอกคือยุบให้ยุ่หนามันก็นมีผักมีอย่างพจนปลูกไว้เนาะเราก็เลยว่าซื้อซีนไปโดยส่วนใหญ่มีข้าวเปียกมีอย่างไปตอนเพ่นได้หละกเป็นอานหารเฮาสเียงที่เฮาเตรียม เกี่ยมไปกินในช่วงเฮาไปาลินพีใหม่เด้เนาะนี่เฮาเทีนี่นนกัประมาณเ <c oughs> บิดเบ้อเนน้อยเราก่อนอันเดียวก็สลัดสลัดจะมีซีนเนาะจะมีซีนงัวแล้วก็ซนะีนหมูแล้วก็จะมีเกาะกลเนาะไก่มีมีทางกบปีลแล้วก็ขามันมีปลาหมึกเกี่ยมไว้ไปให้ลูกได้ และย่างเซื้อเกี่ยมซื้อเครื่องสิไปเฮ็ดเอาไปใช้ผัดเผ็ดกบเนาะโอเคทุกคนเดียวเฮาสีเข้าไปทางด้านในอีกเพราะว่าเครื่องอยังบ่เบิดเนาะต้องไปเอาเครื่องอีกรอบนึงคาดว่าน่าจะเบิดสำหรับรอบรอบนี้เนาะสำหรับคลิปนี่เฮากระสิพาทุกคนรอ,อบเบิ่งประมาณนี้เพราะว่าความจริงเฮาบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาถ่ายเออคลิปให้ทุกคนเบิง่งพอดีเฮา ได้มามารอบัรอู้เห็นผู้คนหลายบรรยากาศมันอิจต์ไทยเ่าก็เลยได้ไทายอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งว่าในช่วงสงการนี้เป็นยังไงราคาซีนราคายัางเนาะก็คือเอาจะสรุปมาอีกเท่านึงก็คือซีนงวัว่าเนโลประมาณโลเดอะโลหนึง 90, เก้าสิบเนาะเขาถามเมื่อกี้ส่วนซีนหมูเชือดเอ่อยังก็บังค่าหลายบอกเมื่อกี้เนาะโลหนึงสี่สิบห้าราคาตีนจอกมันสีน่สิบส่วนไก่เป็นกบปีกแล้วกบขาพันเมนโลสี่สิบคือกันเนาะ ประมาณนี้เนาะทุกคนกับสมัครคอมเมนต์มาได้ว่ามันขึ้นแล้วมันลงสำหรับชิ้นหมูเนาะเพราะว่าเราแค่เห็นแจ้งการเพื่อนออกมาว่าจะบรให้มีการขึ้นราคาในช่วงบุญปีใหม่หรือว่าบุญส,สงการนี่เนาะสุดทายนี้ถ้าว่าไปเบิงบ้งมาให้เฮาจนนี่กับฝากากดไลค์กดซับสไครต์ช่องเฮาเพื่อเ,อเป็นกำลังใจให้เฮาทีคลิปต่อไปเนาะก็จะลืมก็กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาเฮาลงคลิปใหม่ๆเนาะทุกคนไปแล้ว